ไอดอลเกาหลีที่มีรถหรู Super Car ไอดอล KPOP ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีรายได้มหาศาล ทรัพย์สินต่างๆที่พวกเขาได้เป็นเจ้าของก็มีราคาสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นตึก บ้าน อพาร์ตเมนต์ แม้แต่รถที่ขับก็ยังเป็นรถที่ไม่ได้มีขายทั่วไป นั่นก็คือรถ Super Car ราคาหลากหลายล้าน มาดูกันเถอะว่าไอดอลเกาหลีไหนบ้างที่ร่ำรวยเป็นเจ้าของรถยนต์หรูกันบ้าง 1. แจจุง JYJ เจ้าของรถ Rolls-Royce Ghost ราคาประมาณ 13 ล้านกว่าบาท โมเดลรถ Rolls-Royce รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ ซึ่งมีเพียง 3 คันในประเทศเกาหลี เขาถูกถ่ายภาพกับรถยนต์สุดหรูของเขาได้ที่กังนัม นอกจากนี้เขายังมีรถยนต์หรูอีกหลายคัน อย่างเช่น Audi R8 Mitsuoka Bentley Rolls Royce Wraith Lamborghini ค่ะ 2. จุนซู JYJ จุนซูเป็นเจ้าของรถยนต์ Lamborghini ซึ่งมีราคาประมาณ 16 ล้านกว่าบาท และเป็นเจ้าของรถ Lamborghini รุ่นนี้สีฟ้าคนเดียวในเกาหลี ซึ่งดูเหมือนว่าจุนซูจะชอบรถสปอร์ต เพราะว่าเขายังมีอีกหลายคัน เช่นรถ Ferrari รถ Audi รถ Rolls-Royce รวมไปถึงรถ Mercedes ด้วย 3. จงฮยอน CN Blue เจ้าของรถ McLaren ราคาประมาณ 18 ล้านบาท จงฮยอนเป็นเจ้าของรถ McLaren 650S ซึ่งเป็นโมเดล Limited Edition หนึ่งเดียวในเอเชีย รถรุ่นนี้มีเพียง 10 คันบนโลกเท่านั้น Rare Item สุดๆ และรถคันนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชั่นแก้ไขจากรุ่นก่อนด้วยค่ะ 4. G-Dragon เจ้าของรถ Lamborghini ซึ่งรถของเขาราคาประมาณ 16 ล้านกว่าบาทเช่นกัน รถ Lamborghini ของ G-Dragon ได้รับความสนใจจากแฟนคลับหลังปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Who You ของเขา รถคันนี้ถูกตกแต่งใหม่ในหลากหลายสไตล์ G-Dragon ก็ยังคงเป็นเจ้าของรถหรูอย่าง Bentley รวมไปถึง McLaren ซึ่งมีราคาสูงถึง 252,000 เหรียญสหรัฐเลย สำหรับ Lamborghini รุ่นนี้เป็นรถเปิดประทุน 2 ประตูดีไซน์หรูมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED Red Tube ทรงลูกศรอันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ มีลักษณะคมคายสไตล์สปอร์ต รวมทั้งขุมพลังเครื่องยนต์ V12 6.5 ลิตร ส่งกำลังสูงถึง 750 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 690 นิวตันเมตร ราคาขายที่ไทยอยู่ราคา 38 ล้าน5แสนบาทค่ะ 5. อีทึกซูเปอร์จูเนียร์เจ้าของรถมาเซราติ อีทึกเพิ่งโพสต์รูปของเขาพร้อมรถหรูคันใหม่ลงใน SNS พร้อมคำบรรยายว่ามาเซราติขอบคุณมาก มาเซราติฮันนัม ผมจะดูแลให้ดีที่สุด ผมพอใจมากๆเลย คนที่ 6 ซีวอนซูเปอร์จูเนียร์หนุ่มหล่อลุคคุณชายเจ้าของรถ Audi R8 ซึ่งซีวอนเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Audi อยู่แล้ว และเขาก็ยังมีรถ Audi อยู่ถึง 4 คันเลยทีเดียว คันปัจจุบันที่เขาใช้อยู่ก็คือ Audi R8 ราคาประมาณ 18 ล้านบาทค่ะ 7. IU เห็นเป็นสาวน้อยสวยใสน่ารักอย่างนี้ เธอก็ขับรถหรูเช่นกัน นั่นก็คือรถ Porsche Cayenne สีม่วงราคา 130,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 5 ล้านบาทค่ะ 8. ซูจี ซูจี ซื้อรถหรู Porsche 911 ซึ่งแฟนๆ อาจจะเคยเห็นเธอขับรถกับเพื่อนของเธอในรายการ Off the Lake ซูจี ราคารถหรูคันนี้อยู่ที่ประมาณ 171 ล้านวอน หรือคิดเป็นเงินไทย 5,100,000 บาทค่ะ ข้อที่ 9 จิน BTS สำหรับจินที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาถึงความรวยของเขา ที่ว่ารวยมากจนสามารถซื้อค่าย Big Hit ได้ ย้อนไปถึงปี 2017 จีมิน BTS อัพวิดีโอที่เผยให้เห็นว่าเขานั่งอยู่ฝั่งข้างคนขับของรถคันหนึ่ง อาร์มี่ก็พบว่ารถคันนั้นคล้ายกับรถที่พี่จินเปิดประตูออกมาจากฝั่งคนขับในงานอีเวนต์งานหนึ่ง รถคันนี้เป็นรถสปอร์ต ยี่ห้อ Porsche ราคาประมาณ 100,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 5,290,000 บาทไทย ต่อมาปี 2019 จินก็ได้ตกลงซื้อรถ Super Car เครื่องยนต์ 12 สูบ เป็นยี่ห้อ Lamborghini สีฟ้าและราคาที่เกาหลีอยู่ที่ 16 ล้านกว่าบาทเองค่ะ เมื่อแอดมินสืบราคาประเทศไทยแล้ว ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ 38 ล้านกว่าบาทค่ะ 10. สาวๆ Blackpink สำหรับรถที่สาวๆ ใช้เวลานั่งไปทำงาน ก็คือรถอเนกประสงค์จากแบรนด์ดังของเกาหลีนั่นก็คือยี่ห้อเกียร์นั่นเอง ซึ่งเลือกใช้ถึง 2 รุ่น ซึ่งอยู่ในลายเกียร์แกรนด์คาร์นิวัลทั้ง 2 คันนะคะ คันแรกราคา 1,900,000 กว่าบาท คันที่ 2 ราคา 2,200,000 บาท นั่นทำให้พวกเธอถูกคัดเลือกเป็น Global Brand Ambassador ของเกียร์โคเรียในปี 2019 ไปโดยปริยาย โดยเกียร์ Grand Carnival ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ในการทำงานฐานะไอดอลคนดังได้ดี เพราะมีดีไซน์สวยหรูหราทันสมัย ภายในกว้างขวาง มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน มาพร้อมขุมพลังดีเซลขนาด 2.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 197 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 441 นิวตันเมตร รวมไปถึงมีการปรับแต่งเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นกว่ารุ่นปกติ ลดการกระจายแรงกระแทก ป้องกันการบาดเจ็บ กรณีถูกชนปะทะ ดังนั้นแฟนๆ ก็ปลดความกังวลเรื่องความปลอดภัยไปได้เลยค่ะ 11 ชานยอล EXO มาถึงหนุ่มหล่อขายาวแรปเปอร์หนุ่มของ EXO อย่างปาร์คชานยอลกันบ้าง ในวงการแฟนคลับเกาหลีน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักหนุ่มคนนี้ ด้วยหน้าตาที่หล่อพร้อมความสามารถหลากหลาย ซึ่งไลฟ์สไตล์ของหนุ่มคนนี้จัดว่าเป็นไอดอลสายลุยคนหนึ่ง เขาจึงเลือกใช้รถออฟโรดสมรรถภาพแกร่งอย่าง Mercedes-Benz มากับเครื่องยนต์เบนซิน 6.0 ลิตร ส่งกำลังสูงสุด 630 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 1,000 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นรถที่แรงมาก สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 5 วินาทีเท่านั้น สำหรับภายนอกมีดีไซน์แกร่ง พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ภายในกว้างขวางมาพร้อมอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกครบครัน ราคาประมาณ 11,360,000 บาทค่ะ คนที่ 12 เซฮุน EXO ยังอยู่กับหนุ่มวง EXO หนุ่มที่มียอด follower มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของไอดอลชาย อย่างโอเซฮุน น้องเล็กหน้าคม ขวัญใจแฟนๆ ชาวไทยและจีน เขาเลือกใช้รถออดี้ในการขับขี่ ซึ่งรุ่นที่เขาขับราคาประมาณ 2,540,000 กว่าบาท มีสไตล์โฉบเฉี่ยว ซึ่งภายในมีการใช้วัสดุหนังคุณภาพดี สมรรถนะที่ได้เป็นรถยนต์ดีเซลเทอร์โบ ขนาด 3 ลิตร พร้อมไมล์ไฮบริด 48 โวลต์ ส่งกำลังสูงสุด 349 แรงม้าและแรงบิด 700 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 5 วินาทีเช่นกัน รุ่นนี้มีขายในไทยในราคา 4,300,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า คนที่ 13 แบ็คฮยอน EXO ด้วยหนุ่มน้อย vocal คนเก่งจาก EXO ที่มาพร้อมกับความน่ารักจิ้มลิ้ม ตลอด 7 ปีที่เข้าสู่วงการไอดอลมา ความนิยมไม่เคยตกลงเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าความน่ารักของเจ้าตัวนะคะ โดยรถที่หนุ่มแบ็คฮยอนเลือกใช้ก็คือ Audi RS7 รถยนต์คูเป้ 4 ประตูจากค่ายสามห่วงนั่นเอง Audi RS7 มีสไตล์โฉบเฉี่ยวหรูหรา ขุมพลังที่เป็นเครื่องยนต์มีขนาด 4 ลิตร กำลังสูงสุด 560 แรงม้า และมีแรงบิด 699 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ทำความเร็วจาก 0 ถึง 96.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 3.7 วินาที ซึ่งราคาของรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ 3,190,000 บาทค่ะ และคนสุดท้าย มาร์ค GOT7 เราทราบกันดีว่า มาร์คมีฐานะทางบ้านดีมาก และมีภาพ pre-debut ออกมาให้เห็นว่าบ้านเขารวยสุดๆ ซึ่งรถที่มาร์คใช้ขับตอนอยู่ที่อเมริกาก็คือรถ Lexus ซึ่งแอดมินไม่ทราบว่าเป็นรุ่นอะไร แต่แน่นอนว่าราคาหลักหลายล้านแน่นอน อีกทั้งยังมีรถของพ่อแม่พี่มาร์คติดป้ายทะเบียนเป็นชื่อวง GOT7 ด้วย ราคาก็คงจะอยู่ในระดับหลายล้านเช่นกันค่ะ จบกันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับไอดอลที่มีรถหรู Super Car เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบรถของใครกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ ติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจัดอันดับ KPOP นะคะ